พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
อุปกรณ์เทคโนโลยี ตัวอย่างอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เราสามารถพบในชีวิตประจำวัน เช่น คอมพิวเตอร์ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทำงานได้หลากหลาย เช่น คิดเลข ประมวลผลข้อมูล สร้างเอกสาร ค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต กล้องดิจิทัล เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้สำหรับบันทึกภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว สามารถถ่ายภาพและดูภาพได้ทันที โทรศัพท์เคลื่อนที่ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร สามารถพกพาติดตัวได้ วิทยุ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ให้ข้อมูลประเภทเสียง เช่น ข่าวสารต่างๆ ฟังเพลง โทรทัศน์ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ให้ข้อมูลประเภทภาพเคลื่อนไหว เสียง และตัวอักษร เช่น ภาพยนตร์ แท็บเล็ต เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีคล้ายคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก นักเรียนสามารถใช้ติดต่อสื่อสาร เลือกสิ่งต่างๆ ได้ โดยการสัมผัสหน้าจอ